สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสียชีวิตแล้ว ด่วน อัมพร ปานกระโทกเสียชีวิตแล้ว ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่ออัมพร ปานกระโทกได้เสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลัน ในวัย หกสิบเจ็ด ปี โดยลูกชายได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้า ผ่านเฟซบุ๊ก อัมพร ปานกระโทกว่า สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะแจ้งข่าวว่า พ่อท่านเสียแล้วนะครับ เรื่องการจัดงาน ผมจะแจ้งอีกที เมื่อทราบครับ กำหนดงานศพคุณพ่ออัมพร ปานกระโทก จะมีวันที่ สาม สี่ หก เจ็ด พรุ่งนี้จะมีการรดน้ำศพตอนเย็น ที่วัดอยู่ดีบำรุงธรรม วัดอเงินครับ พี่อัมพรเริ่มเข้าวงการบันเทิงเมื่อปี พศสองห้าสองหก แต่ตอนนั้นก่อนเคยประกอบอาชีพขี่สามล้อ รักษาความปลอดภัย เด็กรถสิบล้อ รับจ้างเก็บรากไม้ตามถนน และรับจ้างทั่วไป มีผลงานแสดงเรื่องแรกคือละครเรื่อง พระเพื่อนพระแพง ทางช่อง สิบเอ็ด รับบทเป็นนายบ้าน ต่อมามีผลงานเรื่องอื่นตามมาทันที โดยได้ถ่ายละคร หนึ่งถึงสอง เรื่องต่อเดือน ได้แสดงบทบาทที่หลากหลาย ทั้งยิงปืน ขี่ม้า มีผลงานแสดงละครในบทร้ายในละครมากกว่า สองร้อย เรื่อง รวมถึงมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลก รับบทเป็นผู้คุมคุก โดยผ่านการทดสอบบทจากผู้มาร่วมทดสอบบทนี้ หนึ่งร้อย คน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ